It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shopping, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง AK ช่อง People Channel ครับเมื่อกี้ลืมอ้าวรถไฟไปเฉยเลย อ้าว What อยู่กับคุณ Sarawut นะครับ Channel ครับ
ใช่ครับ
วันนี้ผมมาซื้อของนะครับว่าจะกลับต่างจังหวัดวันนี้ผมจะย้ายแล้ว เราจะย้ายวันที่ 9 นะครับ คุณเอก็มาส่งนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปยกเก้าอี้เลยนะครับ
ใช่ครับผมยกบ้านเนี่ย
ใช่ยกบ้านนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับทุกคน ก็วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปสำโรงเพื่อดูอะไรครับ
ดูหนังครับผมเรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรครับมี
เรื่องอะไรครับคุณเอ
โดเรมอนแล้ว
โดเรมอนภาคอะไรครับ
เออ ภาคอะไรวะ ข้าว
ภาค Stand by Me Doraemon 2นะครับที่โนบิตะจะ
ตลาดโสดเหรอ
แต่งงานกับ ชิซุกะนะครับ
เออ
อะไรวะ โนบิตะให้พากย์เสียงเป็นพี่โตเอ้ยพี่อะไรนะพี่โตศักดิ์สิทธิ์
โสศักดิ์สิทธิ์เออ
ใช่ แล้วก็ ชิซุกะก็เป็นพี่ไบร์ทนะครับ
เฮ้ย
นี่คู่รักแต่งงานซะด้วย
คู่รัก เออ
โนบิตะจะต้องมาอย่างแน่นอนค่ะ
ตามจริงเราจะดูที่บิ๊กซี
นี่ ใช่ครับ เกิดแล้วคุณนี่
แต่ เกิดอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อเกิดอะไรสักอย่างทำให้เราอดดูไปนะครับตอนนี้เราก็รอ
รอรถไฟอ่ะ
รถไฟนะครับเมื่อกี้ขึ้นมาครับรถไฟไปก่อนเราเลย งงมากเลยครับเดี๋ยวเราไปเจอที่นู่นกันเลยครับทุกคน
เจอกันครับ
เจอครับเจอ เอาละครับตอนนี้ก็ถึงสำโรงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตกใจนึกว่าบันไดเลื่อนไม่เลื่อนนะ
เออ
ตอนนี้เราถึงสำโรงแล้วคุณนี่
ไอ้เวลิกูด
เราไปที่กู้ครับแล้วเราจะเอานี่ครับจอดบัตรแล้วก็ลงไปเลย ผมฟูแล้วเนี่ยขนาด3 โมง
โอ้เออ
ปกตินะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเปิดกี่โมงแต่ก็ เปิดเท่าไหร่นะ11 โมงใช่ไหม
11 โมง
พอ11 โมงปุ๊บเราก็ขึ้นไปรอแล้วก็รอเลยครึ่งหนึ่ง ก็จะไปดู โดเรมอนกันเลย สอดบัตรก่อน ผ่านมาเรียบร้อย
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระต
ตึงๆไงไม่รู้อ่ะ
นี่ครับคุณเอซื้อเป่าทางด่วนนะไหนโชว์นะครับ
ตึงๆไงไม่รู้ทุกคน
โชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยฮะ
นี่
นี่
ดูแค่ลายอ่ะ
ของแท้ใช่ไหมครับ
ของแท้ดิเฮ้อ
นี่บอกท่านผู้ชมนะครับว่าแท้หมด
จะปลอมได้ไงวะ
เฮ้ย ถ้าของปลอมไม่ดีนะเอนะ
ของปลอม5 บาท
สนับสนุนของแท้นะทุกคน แล้วคองปะทะกอซิลล่ากอซิลล่าปะทะคอง
เอออันนั้นนี่อ่ะเรายังพูดไม่จบเหรอ
เออ <laughs> ทุกคลิปเลย
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวติด
โอเคเจอ
เพราะว่าถ้า spoil เดี๋ยวโดน
กันในห้างทุกคน
ไปเลย let's go ตอนนี้เราก็ถึงสะพานที่จะลงข้างล่างสำโรงเรียบร้อยครับคุณเอก ตอนนี้คุณเอกก็กำลังกับลงนะครับ จำได้ไหมครับที่คลิปที่แล้วที่เรามาสำโรงตอนที่มันยังไม่เปิดแล้วมันนั่งชิวๆคลิปนั้นยังไม่ได้ลงครับเดี๋ยวก็จะลงแล้วครับก็ เดี๋ยวกลับบ้านไปตัดคลิปนะทุกคนวันนี้ก็จะมาสำโรงกับคุณเด้นะ วันนี้จะมาดูเรื่อง
โดเรมอน
โดเรมอนนะครับ
รอเปิดก่อนนะ
ใช่ครับเขาบอกว่าภาคนี้ดูแล้วร้องไห้นะทุกคน
พริกเข้าตา
ร้องไห้เพราะอะไรครับ พี่เข้าตานะครับทุกคนโอ้โหตอนแรกก็นึกว่าแบบ ร้องไห้จนเสียใจนะครับเราหยอกเล่นนะหยอกเล่นนะ
เออ ไม่มีอะไรพริกเข้าตา
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
พอดีเขาผัดกะเพราไปกินอ่ะแล้วพริกมันเข้า
อ๋อ <laughs>
เลยแบบแสบไง
เออตอนนี้นะครับสำโรงก็ เปิดได้ยังครับคุณเอก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อน
เปิดแล้วน่ะ
เปิดแล้วเหรอ อุ้ยหอมครับทุกคนมี มหกรรมอะไรไม่รู้ข้างล่างทุกคนก็11 โมง เปิด11 โมงนะทุกคน ตอนนี้ 10:43 นะครับ คุณเอกครับยังไม่เข้าครับผม เดี๋ยวคุณเอกไปรอแล้วครับ <laughs> คุณเอกไปรอ10 โมงครับเพื่อน10 โมง
เข้าได้เหรอ
ยัง ต้อง10 โมง
อะไรเอ้ย
ยังไม่เข้ายังเข้าไม่ได้
ต้องรอ
เราไปดูตรงรถที่เดิมไหม
นะดูคลิปหน้าทุกคน
ดูคลิปหน้าครับ วันนี้มีงานแล้วทุกคน
งานของกินว่ะ
งานของกินนะฮะข้างในเต็มเลยทุกคนดูดิ
เดี๋ยวดูเสร็จเก่าว่าจะมาจัดหน่อย
ใช่
กินหอยจ้อหน่อย
หอยจ้อตรงไหนวะ
<laughs> นี่ไง
อ๋อเท่าไหร่
3 บาท
เฮ้ย3 บาทเอง
3 บาทลูกชิ้น
คุณจะกินหอยทอด 20บาท
ลูกชิ้นอะไรวะพี่ดูดิ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นทิพย์ครับเจ๊ทิพย์เจ๊ทิพย์แห่งเมืองทิพย์นะครับรู้จักครับคุณเนี่ย
เมืองไหนอะเมืองไหนอะ
เมืองทิพย์อ่ะ
เมืองทิพย์
เออ
เมืองทิพย์ ไม่เคยไปอ่ะ
<laughs> เหรอเมืองทิพย์ก็นี่ไงพระมหาเทวีเจ้าเมืองทิพย์อ่ะ
อ๋อ
เออนั่นแหละสุดยอดแล้วทุกคนก็ รอห้างเปิดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยนะครับ เอปิดครับ
ไป let's go.